เหนื่อยค่ะเหนื่อย เราไม่มีอะไรเราเครียดไง
บางทีมันก็เหนื่อยมันก็ท้อนะ ต่อไปนี้ชีวิตพี่ จะมีความหวังมากขึ้น ครอบครัวของพี่ก็เป็นครอบครัวที่ยากจนเนาะ พี่ก็อยู่กับแม่แก่ๆแค่2 คน จากที่ผ่านมา พี่ต้องจากแม่ไปทำงาน ต่างถิ่น เขาก็จ้างวันละ300จ้ะ ถ้ามีงานตามบ้านพี่ก็จะไปถากหญ้ามัน ขุดมัน ใส่ปุ๋ยมัน ปลูกมัน พี่ก็ทำทุกอย่างที่เขาจ้าง แต่ถ้าช่วงไหนที่ไม่มีงานตามบ้านพี่ก็ต้องไปต่างจังหวัดจ้ะ ถ้าอยู่บ้านเรานี้ไม่ได้ทุกวัน
ความเป็นอยู่เราก็ขาดสนมาก ขาดมากเลยค่ะจนเราไม่มีจะอยู่จะกินลูก เอาไว้กับแม่ เราไปตัดอ้อยที่กำแพงเพชรไปที่นครสวรรค์เหนื่อยค่ะเหนื่อย
รับจ้างทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยค่ะเอาเงินมาก็ซื้อแต่ข้าวข้าวข้าว แต่เดี๋ยวนี้ข้าวราคาแพงค่ะเราไม่มีเงินซื้อข้าวกระสอบกินข้าวกิโลกิโลละ45 บาท100คิดว่าได้ข้าวกิโล เมื่อคืนแม่ไม่ได้หลับได้นอนตื่นเต้นมากดีใจไงวันนั้นกับวันนี้มันไม่เหมือนกัน ได้ตะข่ายได้กะละมังได้มีดได้เขียงค่ะได้แหได้เรืออุ้ยเรามีเงินแล้วทีนี้
ตอนที่พี่ไปทำงานอยู่ที่มุกดาหาร พี่ไปทำงานก่อสร้างนะ ป่อเต็กตึ๊งก็โทรไปสัมภาษณ์พี่เขาก็บอกว่าพี่ได้รับเลือกได้ช่วยเหลือ พี่ดีใจมากพี่ก็ฝากความหวังไว้กับเขาวันนั้นว่า ต่อไปนี้ชีวิตพี่ จะมีความหวังมากขึ้น เราก็ห่วงแม่ที่แก่ๆแล้วนะ พอพี่ได้รับโอกาส จากมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งที่ช่วยเหลือพี่ พี่ก็จะมีอาชีพที่มันถาวร พี่ก็จะได้อยู่กับแม่ด้วยไง พี่ก็จะได้ดูแลท่านทำกับข้าวให้ท่านกิน
แม้ลำบากเพียงใดก็พร้อมอดทนกัดฟันสู้ เพียงเพื่อให้ครอบครัวมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มาวันนี้เริ่มมีหวัง เมื่อมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง นำโดยคุณวิชิตชินวงศ์วรกุล รองประธานกรรมการ คุณสุรพงษ์เตชะรูวิจิตร กรรมการและรองเลขาธิการ คุณชาญกิจวิทยาวรากร กรรมการ ได้เป็นสะพานบุญ นำสายธารน้ำใจที่แปลเปลี่ยน เป็นวัสดุอุปกรณ์สนับสนุนการประกอบอาชีพ ส่งมอบให้กับครัวเรือนยากจนชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ ภายใต้โครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกับกรมการพัฒนาชุมชน
กรมการพัฒนาชุมชนกับทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ MOU ร่วมกันตั้งแต่ปี 62 นะครับซึ่งก็มีครัวเรือนนะครับที่เป็นเป้าหมายนะครับในการแก้ปัญหาความยากจนที่มีตกเกณฑ์ด้านรายได้นะครับแล้วทางมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งกับทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยเราลงพื้นที่ไปนะไปสำรวจนะไปดูความพร้อมของเขาดูศักยภาพของเขานะครับแล้วก็สนับสนุนวัสดุอุปกรณ์นะครับเพื่อไปสร้างงานสร้างอาชีพต่อยอดให้เขาครับผม ถ้าโดยลำพังกรมการพัฒนาชุมชนเราเนี่ยเราไม่สามารถที่จะจัดสนับสนุนนะงบประมาณ หรือว่าในเชิงของการจัดหาอุปกรณ์นะครับที่เป็นรูปพรรณนะบางรายการได้นะครับแต่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเนี่ยสามารถดำเนินการเข้ามาช่วยได้ทันทีเลยโดยไม่ต้องมีระเบียบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญเลยนะครับนะที่ทางภาคเอกชนโดยเฉพาะมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับเข้ามาร่วมสนับสนุนนะครับทำให้พี่น้องเนี่ยมีโอกาสนะครับในการเข้าถึงอุปกรณ์นะครับแล้วก็มาเติมเต็มในเรื่องของอาชีพของเขานะครับนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาได้อย่างยั่งยืนเลยครับ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับก็มีหน้าที่ในการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้นะครับแล้วก็การมีส่วนร่วมนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับผ่านผู้นำกลุ่มองค์กรนะครับแล้วก็เราแสวงหาความร่วมมือนะครับจากภาคีทุกภาคส่วนนะครับโดยเฉพาะมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับที่เข้ามาสนับสนุนอุปกรณ์ในการสนับสนุนด้านอาชีพครั้งนี้นะก็หวังว่าทีมงานของกรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่เรามีบุคลากรนะครับที่กระจายอยู่ในทุกอำเภอนะครับ878อำเภอแล้วก็มีพนักงานที่ลงไปถึงพี่น้องประชาชนในหมู่บ้านในตำบลนะครับก็จะเป็นตัวแรงผลักดันนะครับที่จะขับเคลื่อนเรื่องนี้ต่อครับ
มีอีกครั้งหนึ่งที่เราลงมาแจกวัสดุอุปกรณ์ให้กับครอบครัวยากจนนะที่ภาคอีสานอันนี้เป็นจังหวัดที่ 5 เป็นโครงการที่เราร่วมมือกันทำมาหลายปีละ แล้วก็เราเริ่มตั้งแต่ภาคกลาง 17 จังหวัด แล้วก็ไปภาคเหนือ 17 จังหวัด ตอนนี้ก็จะลงมาที่ภาคอีสาน ภาคอีสานเรามีโครงการจะแจก 20 จังหวัด กาฬสินธุ์นี้เป็นจังหวัดที่ 5 ของภาคอีสานนะครับ เป้าหมายของโครงการนี้เราร่วมกันแก้ไขปัญหาความยากจนเชิงบูรณาการ วันนี้มาเราก็รู้สึกดีใจ รู้สึกว่าภาคภูมิใจ ชาวบ้านได้รับความช่วยเหลือ แล้วสามารถช่วยเหลือเขาชีวิตได้ดีขึ้น ตอบโจทย์ที่ว่าเราเป็นมูลนิธิที่ไม่แสวงหากำไร เราก็เป็นสะพานบุญที่ส่งต่อจากผู้มีจิตศรัทธาที่บริจาคทรัพย์สินเงินทองให้กับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง และก็เป็นปณิธานของมูลนิธิของเราอยู่แล้ว ช่วยชีวิต รักษาชีวิต สร้างชีวิต ช่วยเหลือมนุษย์โดยไม่แบ่งแยกศาสนา ไม่แบ่งแยกชนชั้น ก็คิดว่านโยบายเราคงจะทำไปเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่ยังมีความยากจน เมื่อไหร่ที่ยังมีคนต้องการช่วยเหลือ ภารกิจของป่อเต็กตึ๊งไม่มีที่สิ้นสุด ครับเราจะทำไปเรื่อยๆครับ
สิ่งที่ราชการเนี่ยจะให้ไม่ได้หลังจากที่เขาไป ฝึกอบรมอาชีพแล้วเนี่ยนะครับก็คือครุภัณฑ์ระเบียบราชการไม่เอื้อเพราะฉะนั้นเนี่ยป่อเต็กตึ๊งก็จะเป็นส่วนที่มาเติมเต็มตรงนี้ครับในที่สุดก็ตกลงกันว่าครัวเรือนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 30,000 บาทนะครับโดยที่ทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยจะเป็นคนที่ส่งรายชื่อให้เรา พูดง่ายๆเป็นผู้ชี้เป้าทางป่อเต็กตึ๊งเนี่ยก็จะส่งนักสังคมสงเคราะห์ลงพื้นที่ไปดูสภาพแวดล้อมนะครับอยากจะได้อะไรเราก็ไป list รายชื่อให้ตรงกับความต้องการของครัวเรือนพอหลังจากที่มอบไปแล้วเนี่ย ทางกรมการพัฒนาชุมชนเองเนี่ยก็มีลงพื้นที่กลับไปสำรวจนะครับแล้วทำสรุปก็ปรากฏว่า หลายๆครอบครัวซึ่งเดิมเนี่ยรายได้ต่อปีเนี่ยไม่เกิน 30,000 บาทปรากฏว่าพอหลังจากได้วัสดุอุปกรณ์ไปประกอบอาชีพเนี่ยนะครับ บางคนเป็นช่างเนี่ยไปรับงานได้เดือนหนึ่งตั้งหลายหมื่นบาทบางคนเป็นแม่ค้าได้อุปกรณ์ไปได้รถเข็นไปก็สามารถที่จะเข็นรถไปขายได้มากขึ้นมันก็แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของโครงการซึ่งอย่างน้อยที่สุดก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆที่จะช่วยทำให้สังคมดีขึ้นนะครับ ทุกบาททุกสตางค์ที่เราเอามาแจกเนี่ยเป็นเรื่องของเงินบริจาคที่คนศรัทธาแล้วมาบริจาคให้กับป่อเต็กตึ๊งพวกเราเนี่ยเป็นคนที่มีหน้าที่ที่จะส่งต่อเงินบริจาคคงไม่ใช่เป็นเฉพาะรุ่นเราเนี่ยนะครับผมว่ารุ่นต่อๆไปเนี่ยเมื่อมีเงินบริจาคเข้ามาก็มีหน้าที่ที่จะต้องมาทำกิจกรรมเพิ่มขึ้นมาสร้างกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมนะครับเพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังมีศรัทธาในเรื่องของการบริจาคให้กับป่อเต็กตึ๊งเนี่ยพวกเราก็คงจะต้องทำให้เต็มที่ครับ
นอกจากวัสดุอุปกรณ์สนับสนุนการประกอบอาชีพที่ได้นำมามอบให้กับชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ทั้ง 44 ครัวเรือน มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งยังได้นำพาความห่วงใยมาส่งต่อให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ด้วยการจัดหน่วยแพทย์สงเคราะห์ชุมชน ออกหน่วยตรวจรักษาโรคทั่วไป จ่ายยาตามอาการ แจกแว่นสายตา บริการทันตกรรม และบริการตัดผมฟรี ณ วัดป่าพุทธมงคล
การเข้าถึงปัจจัยต่างๆนะครับที่หน่วยงานที่จะส่งมายังต่างจังหวัดดูเหมือนมีความเหลื่อมล้ำก่อให้เกิดความยากจน แต่ความยากจนในที่นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าเรื่องรายได้อย่างเดียว อาจจะมีความยากจนเรื่องสุขภาพ เรื่องที่อยู่อาศัย เรื่องการศึกษาเรื่องรายได้ และก็เรื่องการเข้าถึงปัจจัยบริการภาครัฐ จังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานะครับได้มีการเก็บข้อมูลนะครับครัวเรือนยากจนมีการลงสำรวจ และก็ส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งและก็มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งเองก็มีจัดส่งเจ้าหน้าที่ลงมาทุกครัวเรือนนะครับมาสัมภาษณ์มาตรวจสอบจริงมาถามทัศนคติว่าเฮ้ยคุณต้องการอะไรในการประกอบอาชีพ จึงจัดอุปกรณ์ต่างๆ ทั้งหมดเพื่อให้กับครอบครัวยากจนตรงตามเป้าหมายที่จะไปประกอบอาชีพ เพื่อยกระดับรายได้ของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับ ต้องเรียนนิดนึงว่า ส่วนตัวผมเองหรือหลายๆคนก็คิดว่ามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งคือ เก็บศพช่วยเหลือคนบนถนนนั่นคือช่วยชีวิตการสร้างชีวิตถือว่าเป็นเรื่องที่มูลนิธินี้ มีความสำคัญมากนะครับความยากจนเป็นภัยอย่างหนึ่งนะครับวันนี้ ที่มูลนิธินะครับร่วมกับกรมการพัฒนาชุมชนมาจัดวัสดุอุปกรณ์มามอบให้กับ 44 ครัวเรือนมูลค่ากว่า 930,000 บาทมีทั้งหน่วยแพทย์มาดูแลมาตัดผมถือว่าเติมเต็มให้กับพี่น้องประชาชนต้องขอบคุณอย่างสูงนะครับที่มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งอนุเคราะห์พี่น้องประชาชนครัวเรือนยากจนจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นอย่างดีนะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
พี่ก็อยากฝากขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งขอบคุณทุกหน่วยงานที่ช่วยพี่ให้พี่ คิดว่าต่อไปนี้คุณภาพชีวิตของพี่ ต้องดีขึ้นจากผ่านๆมาแน่นอนพี่ก็ให้สัญญากับทุกหน่วยงานที่ช่วยพี่ว่าพี่จะตั้งใจพี่จะขยันพี่จะใช้งานให้มันเกิดประโยชน์ที่สุดเพื่อต่อคุณภาพชีวิตของครอบครัวพี่ให้ดีจ้ะแล้วก็ถ้าเผื่อวันหนึ่งถ้าพี่มีพี่ได้เหลือกินเหลือใช้ พี่ก็จะต่อยอดพี่ก็จะช่วยเหลือ เหมือนที่ป่อเต็กตึ๊งได้ช่วยพี่ในครั้งนี้จ้ะ